มีคุณโยมท่านหนึ่งถามว่าไม่มีเวลาไปทำบุญที่วัด ก็เลยถือเอาการที่ให้เงินพ่อแม่ใช้เป็นการทำบุญ อยากทราบว่าการให้เงินพ่อแม่ใช้ถือเป็นการทำบุญสร้างกุศลหรือเปล่าครับ เป็นคุณโยม เราจะให้อะไรกับใครก็เป็นบุญทั้งนั้น จะให้แม้แต่กระทั่งกับสัตว์เดรัจฉานก็เป็นบุญ ให้กับคนก็เป็นบุญ ให้กับญาติก็เป็นบุญ ให้กับพ่อแม่เราก็ยิ่งเป็นบุญ ถวายพระบูชาพระรัตนตรัยก็ยิ่งเป็นบุญขึ้นไปอีก ได้บุญทั้งนั้น แต่ว่าจะเพิ่มขึ้นตามลำดับ ให้บุญกับสัตว์ก็สู้ให้กับคนไม่ได้ ให้กับคนก็สู้ให้คนมีศีลไม่ได้ ให้กับคนมีศีลก็สู้ให้กับพ่อแม่ให้กับพระอริยเจ้าไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น มันก็เป็นขั้นๆไป ให้ดีแล้วก็ควรจะดูแลพ่อแม่ให้ดีด้วย แล้วเราเองก็ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศล ถ้าจะให้ดีนะ นอกจากดูแลพ่อแม่ท่าน กินอยู่อย่างสุขสบายแล้วเนี่ย ยังไงหาเวลาชวนท่านพาไปวัดไปทำบุญด้วยกันทั้งพ่อแม่ลูกเลย อย่างนี้ได้บุญทับทวีหลายต่อ บุญจากที่เราเองได้ทำถวายพระรัตนตรัยด้วย แล้วคุณพ่อคุณแม่ท่านก็ได้บุญจากการทำบุญถวายพระรัตนตรัยด้วย แล้วเราเองยังได้ทดแทนพระคุณพ่อแม่ด้วยวิธีการที่ดีที่สุด คือชักนำให้ท่านได้มีศรัทธา ให้ทาน รักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนา เจริญพร